สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการหนึ่งใน
สวัสดีค่ะ
77 นะครับผมพัฒนาการเกิดครับ
จิดาภาเลียวประเสริฐกุลค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดชุมพร
อ้าว ก็ไหนบอกพาไปดูทำกาแฟไง
ผมก็จะสงสัยคุณแต่งชุดอะไรมาเนี่ยเจ้าเขาโอ้โห
ก็นึกว่าที่ภาคเหนือ
อ้าวคุณกาแฟ
แล้วขับรถมาไม่บอกเลยเลย
ก็เล่นหลับมาตลอดทางนี่กาแฟไม่ได้มีเฉพาะแค่ภาคเหนือนะครับยังมีที่อื่นๆอีกมากมายโดยเฉพาะชุมพรมีชื่อเสียงมากๆผมก็เลยอยากให้คุณมาได้สัมผัสว่าการชงกาแฟเป็นยังไงแน่นอนที่นี่มีมีมีให้ชมไม่ว่าจะเป็นกาแฟเขาทะลุนะครับเดี๋ยวมาชมรีสอร์ทสวยๆอาหารอร่อยๆผมจะให้คุณหุยแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับได้สัมผัสว่าชุมพรมีอะไรดีๆเด็ดๆต้องตามผมมาเลยครับ
ก็ชื่อว่ากาแฟใช่ไหม อืม อืม
ไปวันหลังไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวหัดเจียมตัวเองไม่ใช่เอาแต่หลับหลับหลับคนเรา ไม่ไหวแย่
ช่วงหย่อนกายสบายใจ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยรู้ยังรู้ป่ะ
เมื่อกี้หลับมา
อ๋อสมน้ำหน้าที่นี่คือแหล่งผลิตกาแฟนะครับของที่เขาทะลุ
ในรถ อ๋อชุมพรชุมพรคุณบอกไว้อืม
อ่าอ่าซึ่งเขาทะลุเนี่ย มันเป็นเขาทะลุจริงๆนะสวยมากด้วยแต่ผมพาคุณมาชุมชุมพรนี่นะอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้คุณมาดูคือที่นี่เลยเห็นไหมครับที่เขาเขียนว่า
ไม่เห็นนะ อ่า
กลุ่มเกษตรกร
เกษตร ทำสวนอ้าวคุณให้ฉันมาทำสวนหรือมาทำอะไรเนี่ย
อ้าวปกติคุณไถนาเนี่ยผมก็เลยให้ข้องสวนซะบ้างจะบอกว่าที่นี่มีโรงงานผลิตกาแฟของเขาทะลุซึ่งมีชื่อเสียงมากๆของทางใต้
อืมเคยได้ยินเคยได้ยิน
เออเดี๋ยวเราไปชมกันเออเดี๋ยวเราไปชิมกันเพราะว่าความขมหรือว่าความเข้มข้นของเขาเนี่ยเด็ดขาดมากๆเลยมาตามมา
แต่ว่ายังไม่ได้ชิม
เดี๋ยวจะพาคุณไปหาผู้รู้นิดนึง
ใช่สิฉันไม่เชื่อคุณหรอกฉันต้องมาหาผู้รู้จริง
<laughs> เดี๋ยวเจอพี่มนูก่อนสวัสดีครับพี่มนูครับ
สวัสดีค่ะ
พี่มนูเป็นผู้จัดการอยู่ที่นี่นะครับก็จะจะขอความรู้ของพี่นิดนึงว่า กาแฟของที่เขาทะลุเนี่ยขั้นตอนหนึ่งสองสามเป็นยังไงครับพอดีอยากให้เขามีความรู้ด้วย
คือแบบว่า กว่าที่เราจะได้เป็นผงเป็นซองมาชงอะค่ะ
อ่า
เห็นแล้วแหละค่ะตอนผ่านมาเห็นเป็นต้นละ
ครับ
ที่นี่คือครบวงจรเลยใช่ไหมคะ
ครบวงจรนะครับเราทำตั้งแต่ปลูกนะฮะคืออ่าแนะนำเกษตรกรเนี่ยปลูกให้ถูกวิธีแล้วก็อ่าดูแลในเรื่องของคุณภาพด้วยกาแฟเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันจะปลูกประมาณสามปี ถึงจะมีผลผลิตออกมามันจะ
อืม
ปีเอ่อกาแฟเนี่ย ครั้งปีละครั้งนะครับในการในการในอ่าใช่ในการผลผลิตแต่ว่าสามปีมันออก
อ๋อผลออกปีละครั้ง แล้วที่เราเห็นว่าได้เป็นเม็ดสีแดงที่พี่บอกแล้วอะค่ะมันจะไปแปรรูปอะไรยังไงขั้นตอน
ก็คือหลังจากที่เราเราคือเกษตรกรเขาจะสีอ่าเป็นเมล็ดอ่าสีแดงแดง
เอาเนื้อเยื่อตรงนั้นออก
สีน้ำตาลใช่ ใช่คือกระเทาะเปลือกออกหลังจากนั้นเราก็จะมารับซื้อมีการรวบรวมผลผลิตก็คือเกษตรกรก็จะขายที่กลุ่มที่นี่
อ๋อ ค่ะ ก็คือเขาขายตัวเม็ดสดตัวนั้นแล้วค่ะ
แล้วก็ ใช่ครับเม็ดอ่าเม็ดที่เรากระเทาะสีอะฮะก็ก็ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ เราก็เอามาขั้นตอนต่อไปก็คือการคัดเมล็ดนะแยกเป็นขนาด
อ๋อนี่คือตัวคัด
อ๋อ
ใช่ฮะเครื่องเครื่องคัดเมล็ด
คำว่าคัดเมล็ดนี่หมายถึงว่าขนาดของเขา
นะ ใช่เมล็ดกาแฟนี่มันจะมีอยู่สามขนาดสามไซส์นะคือก็คือเล็กกลางใหญ่
เรื่องคุณภาพเป็นคุณภาพ ครับพี่ อ่าฮะ
ทีนี้สมมติว่าถ้าเราไม่คัดเมล็ดเนี่ยทั้งสาม
ขนาด
ทั้งสามขนาดเนี่ยมันจะไหม้นะมันจะไหม้ไม่เท่ากันคั่วสุก
อ๋อเวลาเราคั่ว
อ๋อ
ไม่เท่ากันทีนี้เรามีการคัดเมล็ดก็คือเมล็ดเล็กแยกเมล็ดเล็กกลางใหญ่สามสามอย่างแล้ว
อ๋อ
เพื่อที่จะนำไปคั่วแต่คั่วต่างขนาด
ก็คั่ว ใช่คั่วที่ ใช่หลังจากนั้นก็นำมาผสมกันได้
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการบด
แล้วเห็นเขาทำกันอยู่เนี่ยคือขั้นตอนไหนคะ
นี่คือ คั่วครับคั่วหลังจากที่เราคัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมาคั่วอ่าก็จะใช้อุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบองศา
ค่ะ
นานขนาดไหนครับพี่
นะครับ ก็ประมาณสิบกว่านาทีถึงสามสิบนาทีนะก็คือหมายว่าเราจะขึ้นอยู่ว่า
อ๋อ
อ่าจะเอาขนาดไหนก็คือมันจะคั่วอ่อนคั่วปานกลางคั่วเข้ม
อ๋อหมายถึงความหมายถึงมันจะทำให้รสชาติต่างกันใช่ไหมคะ
ต่างกันครับต่างกัน
ถ้ายิ่งคั่วเข้มมันยิ่งขม
อ่าเข้มนี่คือเอสเปรสโซ่เลยนะเอสเปรสโซ่นี่ทำได้
หรือเปล่าคะ อ๋อ
อ๋อ
ไปไปทำเป็นสูตรประมาณห้าสูตรได้นะครับคือจะเป็นพวกกาแฟเย็น
อ๋อเพิ่งรู้นะคะเนี่ยคือหมายถึงว่าการคั่ว
ครับผม
คั่วแบบระยะเวลาที่สั้นกับยาวจะให้รสชาติของกาแฟที่ต่างไป
ใช่ ใช่ครับผม
โดยถ้าถ้าแบบอ่อนล่ะคะที่แบบคั่วใช้ระยะสั้นจะเป็นรสชาติของ
ถ้าแบบถ้าแบบออกแล้วก็คือจะใช้แบบหมายว่าตรงเป็นกาแฟร้อน
อื
นะครับกาแฟร้อนแต่ว่าแต่ละสูตรเนี่ยเราจะกาแฟนี่มันจะมีอย่างเช่นเอสเปรสโซ่มอคค่าคา
ม
ค่ะ
ปูชิโน่ลาเต้อะไรพวกนี้นะครับนั้นจะใช้กาแฟไม่เหมือนกันวิธีการคั่วก็คือคั่ว
ค่ะค่ะค่ะ อ๋อ
อ๋อ
อ่อนคั่วปานกลางคั่วเข้มถ้าเข้มนี่คือจะเป็นพวกกาแฟเย็น นะครับถ้าว่าคั่วปานกลางหรือคั่วอ่อนนี่คือจะเป็นพวกกาแฟร้อนแล้วก็คนที่ไม่ชอบทานกาแฟเข้มข้างล่างนี้จะมีพัดลม
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูดความความร้อนลงไปให้ทำให้กาแฟเนี่ยมันเย็น
อ๋
เย็น
ครับผม
อ
ทีนี้ถ้าถ้าถ้าไม่ดูดเนี่ยกาแฟมันก็จะร้อนแล้วอุแล้วก็
อ่าฮะ
ระอุ
จะไหม้
อ๋อ
นะควบคุมไม่ได้
พี่เมนูคะแล้วกาแฟที่เขาขายเป็นกาแฟสดนะคะ มันคืออยู่ในขั้นตอนไหนคะที่เอาไปทำเป็นกาแฟสด
ก็คือขั้นตอนเป็นเมล็ดมันเป็นเมล็ดอยู่เป็นเมล็ดคือคั่วเพิ่งคั่วเสร็จนะครับคั่ว
ที่ที่เมื่อกี้เราคั่วตัวนั้นนั่นแหละค่ะ
ใช่ใช่ใช่คือเราพอเราสต็อกเรารับซื้อจากสมาชิกมาเนี่ย ก่อนที่จะ มาแปรรูปเนี่ย
ค่ะ
ในขั้นตอนของกาแฟสดเนี่ยคือมาคั่วพอคั่วแล้วก็คือเสร็จอย่างนั้นแล้วก็บรรจุใส่ถุงจำหน่ายเลย
อ๋อคือตัวนั้นที่ไปบรรจุ
อ๋อ
ใช่
แล้วก็เอาไปเป็นกาแฟสดขาย
ใช่ครับใช่ครับแต่ทีนี้ถ้าต่อไปเราขั้นตอนของการแปรรูปแล้ว
ค่ะ
นะเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยคือเครื่องคั่วเล็กนะทีนี้เครื่องคั่วใหญ่ตัวนี้ห้าตัวนี้ห้าสิบกิโล
ครับ อืม
แล้วผลผลิตที่เราสามารถวัดได้ยังไงคะว่าจากเมล็ดที่เราปลูกเนี่ยแล้วออกมาได้เป็นผงอะค่ะใช้ปริมาณเท่าไหร่แล้วจะได้ออกมาเท่าไหร่
ก็คือในการคั่วเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยมันมันจะลดลงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์สมมติว่า
อืม
ห้าสิบกิโลเนี่ยมันก็จะเหลือประมาณ อยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ดกิโลมันจะลดมันจะคือมันจะไหม้นะ
ครับ อืมอืม
คือน้ำหนักมันจะลดลงนะประมาณประมาณสาม
อ่า ค่ะ
เรียกว่าจากสดๆของเขาเวลา
ใช่ใช่
จะแห้งน้ำหนักก็หายไป
ที่เขาไปเนี่ยทำให้เขาแห้งอ่าน้ำหนักเขาจะลดปล่อยลงไปเท่านั้นเอง
แล้วจนแล้ว
ทีนี้หลังจากนั้นก็เราก็จะไป เครื่องบดครับ
อ่าก็คือให้มันเป็นผงเล็กๆๆๆไว้ง่ายเลยเดี๋ยวเครื่องบดนี้มันมันถึงว่าอย่างกรณีที่ทำกาแฟสดไว้ง่ายก็จะเป็นเครื่องที่ทำให้เป็นเป็นเอาไปบดเล็กๆเครื่องเล็กใช่ไหมฮะ
เครื่องเล็กนะฮะตัวนู้นตัวนู้นเครื่องเล็กแต่นี่เครื่องใหญ่นี่คือ
อ่าแต่นี่เป็นเครื่องใหญ่
อันนี้คือบดเพื่อที่จะไปทำ
เครื่องจักรที่
อ่า
ที่ทำโรงงานตอนนี้จะทำเป็นโรงงาน
อ่าฮะ
กาแฟแล้วไอ้นู้นไอ้นู้นจะเป็นเครื่องบดตัวเล็กๆสำหรับตัวนั้นน่ะ
อ่าฮะ อ๋อ
อืม
หลังจากนั้นเราก็จะมา เข้าเครื่องต้มสกัดนะครับตัวนี้ครับนะเครื่องต้มสกัด
เหมือน
ก็คือหมายความว่า เอาที่เราบดนะฮะใช่ครับ
เอาผง ค่ะ
ครับ
ก็คือมาต้มนะถังเนี้ยมาต้มคือมาต้มสกัดแยกแยกกากออก
อือฮึ อ่าฮะ
ให้เหลือแต่น้ำน้ำก็ทำความเข้มข้นนะครับแล้วก็เปลือกเอาเอากากนี้ออกไป
อ๋อ
นะครับทิ้ง หลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปเครื่องเครื่องระเหยน้ำนั่นเองคือทำความเข้มข้น
ค่ะ ให้มันข้นขึ้น
ใช่ครับให้เหลือน้อยถึงว่าร้อยกิโลก็เหลือสักยี่สิบกิโลอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่เราเราเราระเหยน้ำนะให้เหลือนิดนึงแล้วเราก็จะมีการเติมเต็มก็คือใช้ใช้สาร
อ่า
นะครับเติมใช้พวกแป้งพวกอะไรพวกนี้นะเติม
อ๋อ
ค่ะ
เข้าไปนิดหนึ่งแล้วก็เข้าเครื่องสเปรย์ไดเลย
อืม
นะครับ สเปรย์ไดจากที่เราบอกว่าห้าสิบกิโลมันจะเหลือประมาณยี่สิบกิโลผม
ที่ออกมาเป็นผงที่เราชงทานตรงนั้นอืม
ใช่ ใช่ครับ ครับ
พี่นุครับอันนี้คือในส่วนของบรรจุภัณฑ์
ใช่ครับครับ
ถูกไหมครับ แล้วเครื่องพวกนี้นี่คือสำหรับอะไรเป็นเครื่องไหนครับพี่ตัวนี้
อ๋อนี่เป็นเครื่องบรรจุครับก็คือหลังจากที่เราได้กาแฟ
อ๋อ
instant นะครับเราก็มาผสมเอากาแฟครีมเทียมน้ำตาลนะครับมา
อ่าฮะ
อ๋ออันนี้คือผงที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ผสมกัน ใช่ ใช่ครับ
อืม
หลังผสมผสมเสร็จแล้วก็จะใส่ถุงพลาสติกอย่างนี้มัดปาก
ครับ
แล้วก็เอามาเทใส่กรวยอันนี้เป็นเครื่องบรรจุซองอัตโนมัติ
ค่ะ
อืม
ครับทีนี้ในในบล็อกนี่มันจะบรรจุยี่สิบกรัมถ้ารวมทั้งซองด้วยมันก็จะเป็นยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบเอ็ดกรัมพอดี
อ๋อ
อ๋อ
นี้ครับใช่ครับ
สำหรับหนึ่งถ้วยเลย
แล้วจากตรงนี้พอเราได้เสร็จแล้วก็ไปบรรจุกล่อง
อืม
ใช่ครับ
ตาม
ใช่
จำนวน
แล้วก็จะส่งตาม
ใช่
ภาคใต้ต่างๆหรือว่าทางทางผู้บริโภค
ใช่ครับ
โอ้โหขั้นตอนนี้แบบว่านะ
กว่าจะได้เป็นกาแฟหนึ่งแก้วค่ะ
ไม่ธรรมดานะครับสำหรับการที่ว่าเราได้มาชมอย่างนี้นะครับอย่างไรท่านผู้ชมก็ได้ทราบว่าที่นี่นะครับที่กาแฟของของ KhaoTalu นะครับมีทั้งมีการทั้งปลูกด้วยแล้วก็มีการทั้งคั่วนะครับและขั้นตอนที่แบบว่าถูกหลักอนามัยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือบรรจุภัณฑ์ทั้งเสร็จครบวงจรหมดเลย
เขาทะลุ แล้วก็ได้รับรางวัลนะ
ได้รับรางวัลด้วยนะครับ
ได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่น
เพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าจะลองต้องลองมาชิมดูนะครับว่ากาแฟของที่เขาทะลุรสชาติแบบไหนนะครับบรรจุกี่ซองครับพี่
อ่าสีดำนี้เราจะบรรจุยี่สิบแปด ยี่สิบแปดซองเล็กอะครับ
ครับ
นะนับแล้วก็ใช้คนบรรจุที่นี่เพราะว่าจะได้ส่งเสริมสมาชิกให้มีงานทำ
อืม รายได้
อ
ใช่ครับ
ื
ไม่ได้ใช้เครื่องบรรจุ
ม
ก็คือคนในพื้นที่ทั้งนั้นที่ทำงานในนี้
ตอนนี้ใช้คน ใช่ครับนะ
พี่อันนี้แบบกระซิบกระซิบกันนิดนึงนะ
ครับ
แล้วอย่างกรณีที่ตลาดใหญ่ของที่นี่เลยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยส่งที่ไหนเยอะสุดเลยพี่
ส่งที่ไหน
อืมช่วงนี้จะที่ทำการไปรษณีย์ไปรษณีย์จะมี
อ๋
อืม
มีขาย
อบริการส่งทางไปรษณีย์นะคะ
ไม่ได้ส่งนะขายที่ทำการไปรษณีย์ทุกที่เลย
อ๋อเหรอคะ
โอ้
ครับ นี้
โห
โอ้
ไปรษณีย์มาอันดับหนึ่ง
อ่า
ทั่วประเทศนะฮะซื้อได้ที่ทำการไปรษณีย์เลย
ค่ะ อืม
อันดับหนึ่งเป็นยอดอันดับหนึ่งของไปรษณีย์
อ่าฮะ
และได้ข่าวว่ามีส่งต่างประเทศ
อ๋อก็มีดูประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงอย่างเช่น
อ๋อเขานิยมทานกันเลยใช่
พม่ามาเลเซีย ใช่ครับ
อืม
ไหมคะ
ก็จะมีในส่วนของซองสี
สีแดง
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 แล้วนี่สีดำ
ครับผม
แล้วก็มีสีดำ
เป็นรสชาติที่ต่างกัน
ครับ ต่างกันนะสีดำนี่กลมๆสีแดงเข้มข้น
อ่
อ๋อแล้ว
แล้วก็
า
แต่เลือก
มีสีชมพูสีชมพูนี่เป็นกาแฟสุขภาพกาแฟเพื่อสุขภาพ
อ๋อ อ๋อคำว่าสุขภาพคือไงคะพี่
ก็คือก็ดูแลเรื่องสรีระร่างกายเนี่ยนะลด
ลดความ
อ๋อ
ความอ้วนก็มีใส่พวกคอลลาเจนถั่วขาวแอลคานิทีน
อ้วนอ่า อ่าฮะ
อ๋อเหมือนเป็นไฟเบอร์
ใช้ซูคราโลสอ่าใช้ซูคราโลสแทนความหวาน
อืม
แต่ขอโทษนะคุณเท่าที่เมื่อกี้ผมจีบพี่เขามาเนี่ยเห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากจะมาทำเป็นงานงานอย่างเงี้ย
อืม
หรือมาช่วยบรรจุอะไรเงี้ยเขาไม่ให้คุณนะเขาต้องคนในพื้นที่นะครับเขาบอกเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไปเป็นคนกวาดเขาอยู่ข้างนอกแล้วกัน
เอ้า ไม่เป็นไร ไม่ใช่พี่จะบอกว่างั้นเดี๋ยวฉันเป็นคนนำส่งจ้าจำหน่ายจ้า
อ๋ออ๋อจำหน่าย
เอเย่น เอเย่น
แฮเอเย่นค่ะเข้าใจไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> แหมทำดูหรูนะ <laughs> อ๋อ
ครับ
ครบขั้นตอนหมดแล้วใช่ไหมคะพี่
ยังหลังจากนั้นก็จะซีลใส่ลัง
อ๋อซีเอ
อ่า
อ๋อนี่คือคือเครื่องมือเกี่ยวกับการซีลใช่ไหมครับคือบรรจุอย่างนี้เสร็จแล้วก็สามารถใส่กล่อง
แล้วก็
บรรจุ
ได้เลย
ใช่ครับแล้วก็นับ
ใส่กล่อง
อ๋อ
สิบแปดห่อใหญ่เราก็ใส่กล่องได้เลยครับ
อ๋อ
อืม
อันนี้คือสำเร็จเสร็จครบทุกขั้นตอนจนได้เป็นหีบห่อ
ใช่ครับ ครับผม
พร้อมส่งเลย
ของส่งแล้วก็จะเป็นลังอย่างเงี้ยฮะใส่
อืม อืม
ใส่ใส่เป็นลังเลย
แล้วก็จะมีรถมาขนไป
ก็จำหน่ายเลย
จำหน่ายได้เลยเลย
เรามีรถที่นี่เราจะมีรถส่งเอเย่น
นั่นแหละ
อ
เนี่ยแหละอนาคตเดี๋ยวเอเย่น
ืม
ครับเรามี
จิดาภา
ฮะใช่
อ๋อ โอ้ดีมากดีมากๆเขาแบบว่าค่อนข้างจะครบวงจรจริงๆนะ
ครับ
เรียกว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะครับอยากจะได้มาสัมผัสอย่างนี้หรือว่าจะมาเรียนรู้เกี่ยวไม่ว่าจะการปลูกหรือจะเป็นพวกกรรมกรอย่างคนนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นลักษณะของความว่ามาดูขั้นตอนต่างๆหรือว่าจะมาขอความรู้ได้ที่นี่
เรียนรู้
ได้ครับ
ที่นี่พร้อมที่จะให้
ครับผม
ความรู้ทุกอย่างเลยนะครับ
ง่ายที่สุดซื้อทานเลยค่ะ
อืม อ่าอย่าลืมนะครับกาแฟ
เขาชอบ
KhaoTalu
อ่า KhaoTalu นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราว่าเราเราเราได้ความรู้เนี่ยก็ของพี่ก็นิดนึงเนาะ
ต้องขอบคุณ อ่าแล้วก็
ที่ได้อุตส่าห์ให้ความรู้กับเรา
ไว้มีโอกาสท่านผู้ชมก็ต้องมาสัมผัสที่นี่เลยนะคะ
นะฮะ งั้นก็ขอบคุณมากๆนะครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยว่าที่พักเราจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปด้วยกันครับ
ไม่กินเหรอกาแฟ
ฮะ
กินแบบดิบๆ